คุณมั่นใจแค่ไหนว่ารถของคุณที่จอดอยู่ที่นี่จะไม่ถูกขโมยไป
ผมล็อกรถเลยนี่ครับ ผมมาทำธุระแป๊บเดียวเอง
แล้วคุณล่ะ
มีกล้องวงจรปิดก็อุ่นใจแล้ว และก็ไม่ลืมเสียบกุญแจไว้ในรถ
คุณอย่าเพิ่งไว้ใจถ้าคุณยังไม่ได้เห็นนี่
ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับรถของคุณ อย่าลืม ล็อกคอทุกครั้ง ไม่เสียบกุญแจทิ้งไว้ ไม่จอดในที่ลับตา มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดี
สี่ข้อง่ายๆแค่นี้ก็ลดโอกาสเสี่ยงรถจักรยานยนต์ของคุณจากเหล่ามิจฉาชีพได้แล้ว ไปไปกันเถอะ
ครับ รู้ทันภัยป้องกันได้ด้วยตัวคุณ